ในการทำประกันรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทครับ ก็คือรถที่ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยขับไปทำงานขับกลับบ้านขับไปเที่ยวนู่นนี่นั่นที่ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ ไม่ได้ใช้รับจ้าง สองก็คือประเภทที่ใช้รับจ้าง อย่างเช่น วิ่งส่งอาหารนะครับ วิ่ง Grab วิ่ง ไลน์ แมน วิ่ง Shopee แบบนี้นะครับ ส่งอาหารแบบนี้นะครับ เรียกว่าวิ่งใช้ใช้ใช้รับจ้างเนาะ แยกกันนะครับ แยกกัน ราคาไม่เท่ากันนะครับ รถที่ใช้ส่วนบุคคลเนี่ย ถ้าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย เบี้ยประกัน สองพันห้าร้อย บาทต่อปีครับ ไม่แพงเนาะ เป็นประกันชั้นสองบวกของมอเตอร์ไซค์ คำว่าสองบวกของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเหมือนกับรถยนต์เลยนะ เงื่อนไขเดียวกันเลยครับ เงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก็คือรถชนกับรถถึงจะซ่อมรถเราเนาะ ต้องแยกก่อนนะ ไอ้กรณีที่ในการที่ซ่อมคู่กรณีเนี่ย ประกันเนี่ยซ่อมให้อยู่แล้วครับ คู่กรณีเนี่ยสิ่งที่เราไปชน แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ขับเองล้มเองโดยไม่มีคู่กรณีที่เป็นรถนะครับ ที่เป็นยานพาหนะทางบกนะ บริษัทประกันจะไม่ซ่อมรถให้เรานะครับ เหมือนกันครับ เหมือนรถยนต์เลยเนาะ ไม่แตกต่างกันเลย อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือรถที่ใช้งานรับจ้างนะครับ วิ่ง Grab ไลน์ แมน แบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยประกันเนี่ยจะแพงกว่านะครับ จะ สามพันห้าร้อย บาท เป็นประกันชั้นสามบวกด้วยนะ ไม่ใช่สองบวก สองบวกกับสามบวกนะครับ ต่างกันก็คือสองบวกคุ้มครองรถยนต์สูญหายแล้วไฟไหม้ สามบวกไม่คุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ นอกนั้นเงื่อนไขเหมือนกันครับ ต้องแยกกันเนาะ ต้องแยกกัน รถที่วิ่งใช้งานรับจ้างเนี่ย วิ่งส่งอาหารเนี่ย ค่าประกันจะแพงกว่า เพราะว่าการใช้งานความเสี่ยงมันสูงกว่านะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วย ใครที่ทักผมมานะครับ ที่ทักเข้ามาเนาะ ตรงนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อน หลายๆท่านนะครับ สนใจนะครับ อยากจะทำแต่พอเห็นราคานะครับ ก็ไม่ทำกัน ตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่า มีอีกหลายเคสนะครับ ที่โทรมาปรึกษาผมเนี่ย บางท่านนะครับ ทักมาหาผมเนี่ยยังไม่ทันข้ามเดือนแล้วครับ ไปซะแล้วครับ กลิ้งซะแล้ว <laughs> อันนี้มีนะครับ มีเยอะด้วย ถ้าวันนั้นผมทำกับพี่อุดมศักดิ์ก็จบแล้ว ว่าแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยคำพูดนี้ผมไม่ได้ไม่อยากได้ยินจาก เอฟ ซี ผมเลยนะ จริงๆครับ หลายๆครั้งนะ